ตาท่านหนึ่งกำลังถอนหญ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูภาพจากวงจรปิดชุดนี้นะครับ ซึ่งตัวของคุณตาเองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือตาพิสิทธิ์อายุ60ปีตอนแรกลูกหลานก็แปลกใจนะครับว่าคุณตาหายไปไหนจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาไปเจอว่าคุณตาเสียชีวิตภาพที่เห็นก็คือ นี่คือภาพอะไร
ภาพของคุณตากำลังตัดต้นไม้อยู่ที่เนี่ยนะคะสักพักหนึ่งล้มทั้งยืนเลยค่ะ
นี่ดูฮะ แล้วไม่มีใครรู้เพราะนี่คือกิจวัตรของคุณตาเป็นปกตินะฮะที่แกจะต้องออกมาตัดต้นไม้เดี๋ยวดูนาทีตอนซูมภาพเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
จะเห็นแกก้มๆเงยๆนะคะทำอะไรอยู่ที่ใต้ต้นไม้สวนหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะเหมือนคล้ายๆกับถอนหญ้าใต้ต้นไม้และจู่ๆแกก็ล้มตึงลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
มีภาพตอนซูมตอนที่ก่อนจะล้มไหม เพราะคุณผู้ชมจะเห็นว่าแกเดินอยู่แถวเนี้ย
ใช่
แล้วมันจะมีเสาบังพอดีแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าคุณตาเนี่ยล้มลงกับพื้นเนี่ยนะครับโดยหลังจากนั้นเห็นบอกว่าแกยืนอยู่ตรงนี้ประมาณแป๊บเดียวเท่านั้นก้มๆเงยๆ10
ค่ะ
วิแล้วแกล้มนอนหลังจากนั้นแกชักเกร็งนะฮะแล้วสุดท้ายเสียชีวิตใช่ไหมจิตดีล่าสุดวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวเราลงไปตรงจุดที่คุณตาเนี่ยนั่งถอนหญ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยเบื้องต้นเลยเนี่ยทางลูกหลานเนี่ยบอกกับทางทีมข่าวเพราะหลังจากที่คุณตาล้มลงแล้วเนี่ยคือทุกคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างน้อยๆก็คือคุณตาเองเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายหลานสาวเล่าว่ายังไง
เสียชีวิตค่ะ ค่ะ หลานสาวชื่อคุณดาเรสน้อยใจดีนะคะอายุ 39 ปีบอกนะคะว่าคุณตาพิสิทธิ์แกป่วยค่ะเคยผ่าตัดเส้นเลือดในสมองมาแล้วรักษาหายและกำลังกลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านได้สักพักหนึ่งแต่ด้วยความที่แกเป็นคนขยันนะคะอยู่นิ่งไม่ได้เลยต้องออกไปทำอะไรตอนช่วงตี 3แกเดินเข้าสวนไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ตัดหญ้าที่รกๆในสวนแกจะเป็นแบบนี้เป็นประจำ
และเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากอาการโรคเก่าก็คือผ่าตัดเส้นเลือดในสมองและมีผลกระทบ
แกจะตื่นแต่ตี 3
คือจะทำทุกวัน
ซัก ใช่ใช่ค่ะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยแกจะลุกแต่ตี 3 หุงข้าวเพราะด้วยความที่แกทำงานอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะมีเมียกับลูกที่ทำงาน
อืม อ่า อ๋อ
แกก็เลยต้องตื่นแต่เช้าช่วยงานบ้านเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ
แล้วแกก็ถางหญ้าอย่างนี้ทุกวันเลยเห็นรกไม่ได้เลยอ่ะ
เออใช่ปลูกต้นไม้ต้นไร่แกชอบอยู่กับสวนแล้ว
อืม
เช้าแกก็จะซักผ้าให้คนที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยเราก็ต้องดูแลเขานิดนึงแต่ว่าคือด้วยความที่แกอยู่บ้านเฉยๆอ่ะบอกแล้วว่าแบบไม่ต้องทำก็ได้อะไรเงี้ยแต่แกก็ยังอยากช่วยที่บ้านเพราะด้วยความที่
อ่า อืม
แกไม่ได้ทำงานค่ะ
คือแกเป็นคนขยันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยู่เฉยๆไม่